สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะเนาะ กำลังมาเป็น เอฟ ซี ยายแดง สงสัยที่จ้าว่า พี่น้องเนาะนี่พริก พริกทรงเครื่องเนาะค่ะเนาะ เกินพริกทอดแต่ทีนี้ยายแดงมาเอิ้นเองว่าเป็นพริกทรงเครื่องค่ะ เพราะว่าเอาอะไรก็ เอาใบมะกรูด กับกระเทียม ใส่กันเนาะค่ะ กรอบค่ะ อันนี้ต้ม ต้มเนื้อแล้วกันเนาะ หมูมันแพงกินเนื้อแล้ว หมูแพงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องกินเนื้อ ยายแดง ไปหัดเฮ็ดมาวันนี้จ้ะ อบรมนะเพิ่นเนาะค่ะ อบรมไอ้ เพิ่นพาอบรมใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็มีพริก น้ำพริกทอดว่าซั่นว่า ทีนี้ยายแดงเอิ้นพริกทรงเครื่อง นะ บ่เผ็ดปานใดดอกค่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดพริก อืมเพิ่นเฮ็ด ไม่เผ็ดน้อยอันเนาะ พริกเผ็ดน้อยเพิ่นต้มเอาเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะไปเฮ็ดนำเพิ่นในวันนี้เนี่ย อืม ลืมลืมค่ะลืม ลืม บีบมะนาวเนาะค่ะเนาะ ว่าแล้วมันขาดอะไร ยายแดงว่าขาดทั้งเนาะ ขาดมะนาวเนาะค่ะ อืม มีรสชาติละทีนี้ ยายแดงบ่มีพริกป่นนะแต่พริกป่นร้อยเนาะค่ะเนาะพริกป่นร้อยแล้วก็ บีบมะนาวใส่โอ้แซ่บนะคะ อุ้ย ยกมาไว้เนาะค่ะ แค้นบ่ดี มามามาจีพี่น้องมา กินนำกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ด้านบาบ่เผ็ดก็เผ็ดพอได้นะ กะหล่ำค่ะ กะหล่ำปลอดสารนะคะ ตอนเผ็ด พี่น้องได้ได้กินเนาะจ้ะ มากินนำกันได้อจ้ะเด้อมาหอมกันกินเนาะค่ะเนาะ เขาทานอยู่ค่ะ อ่ะพี่น้องมา แซ่บๆมากันเนาะจ้ะอย่ายั่วนำกัน อ๋อว่าเป็นตอน ว่าเป็นตอนหมูตอนตอนเนื้อแล้วค่ะ ตอนอะไรก็ไอ้ ข่า แซ่บยายแดงกินเนาะค่ะเนาะ อืม ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนจนได้เปลี่ยนมือเนาะค่ะเนาะ มามาพี่น้องมา พี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะเนาะ กินนำกันจ้ะ แซ่บ เด็กหิวข้าวค่ะ ข้าวแลงค่ะข้าวตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ ยายแดงมากินข้าวนำพี่น้องตอน ทุ่มบางมื้อก็ สองทุ่มสามทุ่มค่ะ เพราะว่ายามมื้อเนาะ บ้านยายแดงบ่ บ่เงียบเนาะค่ะเนาะ แดงก็ได้มากินยามมื้อแลง ยามมื้อค่ำเนาะ พอยามมื้อค่ำบางมื้อก็ บ่ ผู้คนก็ เข้าบ้านเบิดแล้วเนาะจ้ะ ก็คนมามีเสียง รถ เสียงแมวเสียงหมาไปจั่งค่ะ คนเพิ่นก็เข้าบ้านเข้าช่องเบิดละ เงียบบ่ได้ เสียง ยามเว็นก็เสียงอะไรก็เสียงเพลงค่ะเพลง เสียงเพลงเขาก็ดีเนาะค่ะเนาะ จังพริกค่ะ พริกกระเทียมกรอบอยู่ค่ะ หกห้านะคะหกระเบิด เดี๋ยว ยายแดงกินหมูหม่ามยายแดงขอโทษแล้วกันเนาะ อืม กินหมูหม่ามโพด การวางไม่ดีค่ะ ไปอบรมมาค่ะพริกก็ พริกแห้งก็ได้ค่ะ พริกแห้งพริกสดเฮาพริกแดงเฮานะคะ เพิ่นก็เอามา อันไหนก็มาตัดค่ะมาตัดแล้วก็เอา เม็ดออก แล้วเพิ่นก็ไปแช่น้ำเนาะค่ะเนาะแช่น้ำแล้วก็ต้มค่ะ ต้มซองน้ำนี่ก็เผ็ดน้อยอะท่านเพิ่นว่าเนาะ ต้มน้ำที่สามนี่มัน บ่เผ็ดค่ะแต่ยายแดงไปอบรมมานี่ต้มสองน้ำค่ะ เอาลูกมาติไว้ เผ็ดน้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เผ็ดเลยเพิ่นเลยเอาสักสามน้ำนะคะ สามน้ำนี้เด็กน้อยกินน้ำใดอ่ะนี่ยังมีเผ็ดอยู่เนาะค่ะ อืมเพิ่นเอิ้นพริกทอด นี่ยายแดงเอิ้นพริกทรงเครื่องเพราะว่าเอาเครื่องใส่เนาะค่ะเนาะ เราก็เอา เอา ต้มแล้วเพิ่นก็เอาก่อน อืม ขวางเนี่ย เพิ่นเอาไอ้ แบงทอดกรอบแล้วครับ ใส่เนาะค่ะพริกทอดกรอบแล้วก็ งาครับ น้ำตาลตัดครับ ยายแดงยายแดงบ่เคยเฮ็ดดอก ยายแดงบ่เคยทำดอกค่ะเพิ่งจะทำวันนี้น่ะ เป็นเอางาใส่ค่ะ ขอโทษนะคะคนใดที่เคยเฮ็ดก็ ขอโทษเนาะค่ะยายแดงบ่เคยเฮ็ดยายแดงเอา สูตรเนาะค่ะ ยายแดงก็บอกมักตรงกระเทียมนะคะ ยายแดงก็ได้กิน กินเลอะเทอะเนาะค่ะเนาะ ยายแดงคิดว่าจะเอาไก่ค่ะ ไก่มาทอดใส่น้ำนะคะน่าคือแซ่บเนี่ย โอ้ยตายละ สดน้ำเนาะ อืมยายแดงก็กิน เหี้ยปากเหี้ยคอค่ะ ยายแดงกินบ่สุภาพขอโทษแล้วก่อนเนาะค่ะนะ มันก็เรียกแต่น้ำ กินเหี้ยกินหกกินเหี้ยเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะ มันมันลงคอ อืมแซ่บค่ะแซ่บ และนี่จะได้จัดการกับ อยากพี่น้อง บ้านพี่น้องหนาวบ่ค่ะ บ้านยันยายแดงก็ ฮ้อนเบิ่งแต่ค่ะ ฮ้อน แต่บ่ได้ทิ้งผ้าเนาะค่ะเนาะ จ้าคิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายแดงบ่คิดฮอดพี่น้องหลายดอกคิดฮอดน้อยๆแต่อีคิดฮอดพี่น้องอะโดนๆพี่น้องก็คือกันเนาะกันเนาะ อย่าคิดฮอดพี่ยายแดงหลายเลยจ้ะ คิดฮอดน้อยๆแต่คิดฮอดนานๆเนาะค่ะเนาะ ก่อนจบก็ก็ให้พี่น้องโชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้าขับสไครพร้อม มองได้ดีๆกดให้ยายแดงให้ยายแดงไปนำนะคะเนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะขอบคุณอีกรอบนะคะสวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า